นี่เนาะค่ะ ถ้าท่านใดนะคะที่ได้เบิงชุดต่องวดนะคะ มาต่องวดนะคะ หลังหวยออกแล้วก็มาเลยเนาะค่ะ ปูเพิ่นให้ชุดเต็มจะมี 38 นะคะ ถ้ากลับก็จะถูกนะคะ 3883 แล้วก็ สูตรใหม่ปู 32 ปูเน้นเลยเนาะค่ะ 32 นะคะ เดี๋ยวงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ท่านผู้ชมมา เบิ่งน้ำกันมาชมน้ำกันนะคะ ว่าปูเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
ให้เปิดทางเปิดสิ่งที่ดีๆให้เพิ่นคือเก่าเด้อปู่เด้อให้ เพิ่นได้ ใส่สติปัญญาให้มันปิ้งออกมาเลยมันให้มันได้เห็นดีเห็นกันเฮงๆปังๆอิหยังก็ได้คันเพิ่นบ่มีก็เพิ่นได้ ทรัพย์บ่มีปัจจัยมันก็บ่มีแนวสิซื้ออยากซื้อกินต่อ ชีวิตต่อลมหายใจกันไปเด้อปู่เด้อซอยแล้วกันไปเป็นกำลังใจ ผู้ขาก็ทำหน้าที่เท่าที่เฮ็ดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันออกมาจากข้างในออกมาจากหัวจิตหัวใจของเฮามันก็สิออกมาได้ดี เพราะว่าอีหยัง ไปปูก่อน อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิขมามิหังนะสีวังพรหมามาอุนะสีวังพรหมามาอุนะสีวังพรหมามาอุโอมนะโมพุทธายะวากาสานะมะพะทะจะภะกาสานะเมตินะชาลิติ โอมนะโมพุทธายะวากาสานะมะพะทะจะภะกาสานะเมตินะชาลิติ โอมนะโมพุทธายะวากาสานะมะพะทะจะภะกาสานะเมตินะชาลิติสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เพื่อกันกินน้ำ มาหรือยังน้ำพระอาจารย์เอาตังค์เลย
ครับ
มาท่านเลย มีขนมให้กินเมื่อนี้
บ่เป็นหยังอาจารย์ว่าเป็นหยังครับ
มีขนมให้ลูกศิษย์เลยเมื่อนี้ อาจารย์มีขนมเลยเมื่อนี้ วันผ่านทั้งหลาย มันธรรมดาจะไม่ค่อยมี อันพระอาจารย์ตามมัน อันเลขรถมนทการไหม
อ๋อ064
ซื้อใบเดียวพอ
มันออก604เนาะค่ะ32ไปอยู่ข้างหน้าค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละก็ยังว่านะเลยเก็บไว้ให้เบิ่งเป็นที่ระลึก
พระอาจารย์เป็น เสี่ยงโชค
ไปจ่ายค่าไฟเมื่อนั้นน่ะซุ่มที่โยมทำบุญมาเมื่อนั้นน่ะพระอาจารย์เอาไปจ่ายค่าไฟพอดีก็เลยว่าโอ้ร่างเรารถเสียงเลขรถมนทการก็น่ามันมีเลข64อย่างเงี้ยด้วยกันก็มี064ใบเดียวเลยเอา
ถึงหมดสุตัวอาจารย์แต่มันบ่ได้เงินเนาะ
นั่นแหละเห็นบ่2332ก็มานะ
ครับ
อาจารย์ว่า
ได้
เอาขึ้นมาพีก็ได้ เอาหนามันขึ้นอีกนิดนึง ใต้ก็ได้อ่ะแต่มันบ่เข้าไปในกล่องก็บ่เป็นหยัง
อันนี้มันไกล
ได้ดอกอาจารย์มันบ่
เพราะว่ามันเริ่มเอาเพราะว่ามันอันนี้
มันฮ้อนจัด แล้วเบิ่งอาจารย์เฮียก็เพิ่งพาจีวรเนาะ
เหี่ยออกหลายแต่ว่าไปแล้วก็เป็นตาซักดีๆเอาเกลือใส่มันยังบ่มีกลิ่น สาธุเด้อขอเจริญพรเจริญธรรมแอดมินทุกๆช่องสายบุญสายท่าน FC เด้อผู้ขาก็พยายามเอาใจใส่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างผู้เปผู้ปังก็มีคือเก่าทีมงานเก่า
ค่ะ
สายบุญสายท่านมุเจ้านั่นล่ะแต่ว่าซุ่มบุญอันนี้ก็ต้องสู้ต่อไปพระอาจารย์ยังบอกว่าทำใจเด้อให้ตาย อันต้องเทียเฮาได้มาหลายๆหม่องเฮาก็ลองมาพิจารณาวิเคราะห์เอาทีนี้เอาไหมเอานี่เนาะเอาไหมอีกมื้อนี้เอาสาธุสาธุให้อยู่ดีมีแห้งแล้วบัดนี้
ค่ะ
สาธุสาธุ
ช่องทุกช่องผู้ก็พยายาม โอ้ยมันเป็นนั่นเป็นเลข พันชุดร้อยชุดหลายร้อยชุดเนาะ ส่วนมันสิได้ออกมาปานนี้ ต้องใส่ วิจารณญาณยากคักก็ยังว่า
ปูจะปล่อยชุดเต็มคือเก่าก่อนบ่ค่ะ
แม่นแล้วปู่สิให้ชุดเต็มไปแล้วบัดที่นี่เดี๋ยวเฮาจังนัดมื้อกันก็มาตัดออกให้เพิ่นคือเก่าให้ปู่ไปคำให้ปู่ไปเบิ่งอีกคือเก่าว่าเลขที่ตัวละตารางมันสิเข้าตัวใดสิเข้าตารางดับตัวใดสิมาเด่นมาอันนั้นเฮาตัดออกไปเนื้อหันมันมาบ่แม่นว่าตก3883ตัวก็มันก็สิเขาเจ้าสิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกอันนี้ตัดแต่ว่าผู้เพิ่นเล่นเต็มก็มีเพราะว่าเลขปู่มันบ่หลายชุดเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้เล่นเต็มชุด
ค่ะ ค่ะ
กับบนล่างสูตรใหม่ก็ถือว่าผ่านโอเคเลยมีแค่สองหางนึงเนาะมันก็มาตรงๆเพราะว่าเที่ยวก่อน41ปูว่าคันมันเลื่อนแต้มนึงเที่ยวนี้มันสิมาตรงมันหัดไปขึ้นข้างบนให้แต่ยังไข่อยู่มันเข่า
ครับ มาตรงนี้ครับมาตรงแล้วเนาะปูเนาะ
มาตรง32แล้วมันมีตัวให้เฮาเลือกพร้อม ตัวตัดออกไปสูตรดับกับยูที่ให้เขียนลงไปนะ มีแต่38ตัวเดียวที่เฮาตัดสุดท้าย สร้างมันว่าเป็นหยังเอาไหม
38 ตัดเพราะว่ามันออกแล้วเนาะอาจารย์
มันออกไปแล้วแม่นเฮาลงไปแต่คนส่วนหน่อยที่สุดที่เขาจะเอาไปซื้ออีก
แม่นค่ะ
3883มันสินะ เลขตัวเก่ามันเป็นเก่าธรรมดาเก่าปวดเก่าเหลือเก่า <laughs> เก่าแบบ
คันแม่นซื้อเพิ่นก็สิซื้อแต่38 ส่วนมากค่ะ
แม่นเพราะว่าในหันพระอาจารย์นึงบอกว่ามันเป็นเลขตัวเก่ากับจริงแต่มันมีอยู่ในตารางเลขก็เลยเอาลงให้ เดี๋ยวจะมาพิจารณาอีกเอาสุดท้ายเขาก็เลยตัดเขาออกไปก็บ่เป็นหยัง32มันเข้าให้ก็ดีงวดนี้4 สี่มาแห้งเด้ออย่าถิ่มเด้อ41 42 หมู่เจ้านี่
สีมาแห้ง
ปู่เอาให้ฟังก่อนเด้อเดี๋ยวสิเขียนให้
ค่ะ
41 42 43 44ให้ติดไว้เลย
สีมาแรง
สีมาแรงเนาะพี่น้องเขียนไว้เด้อสีมาแห้งว่าสันปูว่า
เอาชุด
สมุดปากกาอัน
สมุดเล่มใหญ่ๆนะผู้ใดมีสมุดเล่มใหญ่
ดินสอ ผู้สิถามแม่
มันจะ
มีคือกัน
นวลนั่น
ได้สมุดรุ่นเดียวกันต้น
อยู่เฮียนแม่นวลมีแอ่งน้ำอันนึกภาพว่าแอ่งน้ำกินน้อยๆกลมๆที่เขาเคยใส่แอ่งน้ำกินน้ำเฮียนเท่านั้นแต่สมัยแต่กี้ที่มันมีฝาปิดเป็นจุกแหลมๆมีบ่สมมุติว่าได้ซื้อไว้มีอิหยังบ่ มีอันซื้อไว้บ่มีหยังบ่เป็นหยังที่กอ
มีอยู่จ้า มีอยู่
ที่รัฐบาลที่เขาเขียนมา
พระอาจารย์สิถามกอปู่สิถาม
จ้า
ปู่อยากได้ปู่สิเอามาเฮ็ดพิธีปู่สิเอาเพิ่นมาใส่ อันเทิงเงินเทิงอาสนะปู่นี่ข้างละหน่วย
โอ้สิใส่น้ำบ่
ใส่ให้เต็มแม่นสิมาเฮ็ดพิธีแล้วสิใส่น้ำให้เต็มแล้วปู่สิเอาเงินใส่ได้หั่น
แองหน่อย
แองหน่อยเอาหน่วยซ้ำ
แต่ว่าอาจารย์สิบ่ใส่น้ำมันบ่มา
ใส่บ่ว่าต้องใส่น้ำแต่ว่าพระอาจารย์สิมาเฮ็ดพิธีอยู่นี่จังสิมาใส่อยู่นี่
อ๋อครับ
กาจะไปสิเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเอาเพิ่นไว้ข้างละอันข้างละแองให้มันมีฝาปิดพร้อมนะ
ค่ะ
ซ้ำกระตาหน่อยเฮานี่กำลังพอดีให้เจ้าพิจารณาเบิ่งซ้ำมันซ้ำขันทองคำนี่ก็ได้หรือไงกว่านี้ก็ได้ก็สามารถแต่ว่าให้มันมีฝาปิด เอาซองหน่วย
มันอาจจะหาได้
ผู้ใดอยากท่าน
อาจจะหาได้เยอะอาจารย์
อันนี้บอกบุญแล้วเด้อนี่บอกบุญแล้วนี่อันนี้สงสูงสุดเด้อนี่แล้วมันสิมีเพราะว่าเวลาพระอาจารย์ทำพิธีแล้วหยังแล้ว สิให้มีโอกาสให้ญาติโยมไปเอาเงินเหรียญหยังใส่อธิษฐานจิตใส่ในแอ่งน้ำตัวนี้
จ้า
มันสิเป็นเงินเย็นไหม
จ้า
มันสิมีเขาเอิ้นว่าหยังล่ะมันสิมีแนวเฮ็ดอยู่นั่นล่ะมันสิมีเฮ็ดให้เป็นเงินเย็น ก็เอาแต่เหรียญหาก็เหรียญ10อิหยังใส่สองข้างปูเวลามาอธิษฐานจิต
ค่ะ
ให้มันตั้งขึ้นกว่านี้ให้มันเป๊ะขึ้นกว่านี้เพราะว่าปูเปิดภูมิเปิดหยังเพิ่นตลอด เพิ่นก็ให้เฮามาตลอดเพียงแต่ว่าเฮาสิเอาเป็นบ่เอาถึงบ่จั่งซี้นั่นนะ
ค่ะ
โอ้ยเบิ่งก็เสียดาย เดี๋ยวโยมจังไปลงวันที่เด้อ
ค่ะ
ไปลงวันที่เอา
พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับแคปหน้าจอไปเบิ่งครับ เลขมันสิข้ามเสียนบ่ข้ามเสียนคือพระอาจารย์เพิ่นอธิบายให้ฟังนะพี่น้องครับ คือสิเข้าใจแล้วนะ
1 4 4
วันนี้สีมาแห้งติปู
เมียน
เนาะ มี41 42 เตรียมแคปมาเด้อพี่น้องแคปไว้นำ
เดี๋ยวพระอาจารย์เสียอธิบาย ทุกคลิปทุกอันนี้พระอาจารย์กับพญา3 4 9 2 7 2 8คันมีคันเป็นเลข2มานี่มาได้แค่2หางนี่เท่านั้น
ถ้าสองมาได้สองหางอาจารย์มี 27 28
เมียน งวดหนึ่งหันดับตัวนี้มันบ่ดับเด้อบาดนี้งวดนี้มันมานี่เด้อตัวนี้คือเก่าเลยนี่มานี่
งวดนี้บ่มีดับมันบ่อาจารย์
บ่ดับบ่มีงวดก่อนนะมา
อันนี้ชุดเต็ม
บ่มาตัวเลข แต่ว่ากับบ่เนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเที่ยนึงหามันอันนั้นหาตัดออกอีกก็ได้ หามันไปดังอีก
ชุดเต็ม ขีดเส้นใต้ให้มี43 49 27กับ28
เดี๋ยวสิตัดออก อีกอยู่เดี๋ยวหอดมือมันก่อน
ครับแต่ว่าสูตรใหม่นี่
ขอให้มัน
สูตรใหม่มีอยู่4หาง
กันตัวนี้
กัน 3
ถ้าแม่นเบิร์อันคือจริงๆมันมี2หางเท่านั้นแหละแต่ว่าพระอาจารย์คือว่าถ้าแม่นมันมาเบิ่นพระอาจารย์เลยเขียน CC ไว้เพื่อให้
อ๋อถามมาเบิ่นก็สิมี 44 เท่านั้นนะครับ
มี CC ตัวเดียวแล้วก็ตัวนี้กันไว้31มันสิวนเวียนมาอยู่แถวๆนี้ล่ะ
จริงๆแล้วตัวเลขมีแค่สองหางมีแค่สองหาง
เมียน ตรงนี้มันสิอยู่ตำแหน่งของ3 2งวดนึงหั่นก็คือตัวนี้มันกลับมาตัวเก่ากลับมาเป็น41
41แล้วก็42ขีดเส้นใต้
ค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแอดก็ยังย้ำเสมอนะคะว่าแอดเป็น สื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะคันว่ามากก็ชอบกับพานนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข่าและก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในวันที่ 16 กันยายน 2565 ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ